จริงๆจะสั่งแบบชีสเค้กโอริโอ แต่ ไม่มีตังค์ <laughs> ช่วงนี้คือต้องประหยัดก่อนนะทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพาไปคาเฟ่นะผมชื่อว่า Daynin นะครับ ตอนนี้กำลังเดินออกจากบ้านนะทุกคน ป่ะวันนี้มีใครไปบ้างเดี๋ยวไปดูกันว่ามีใครบ้างนะครับ วันนี้ผมก็ไปกับพี่ปอยนะครับ พี่ชายแล้วก็เทนนิสนะครับ ฮะ
ใส่เอฟเฟกต์ก่อนนี่
มันได้ใส่ทำไม มันเนียนเหรอ
เออ
กล้องสดเลย นี่กล้องสดนะครับทุกคน สิวเนี่ย
ดูเค้กได้นะคะ เหลือสามอย่างนะคะ
ครับผมอันนี้คือเค้กตัวนี้คืออะไรชาเขียวเหรอครับ
ชาเขียวค่ะ มาใหม่ล่าสุดค่ะ
ครับ
เพิ่งทำเสร็จเลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
เป็นเอาชาเขียวชิ้นหนึ่งครับ แล้วนี่คือแบบเป็นชีสโอริโอชีสเหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะโอริโอชีสค่ะ
อ๋อ ใช่เดี๋ยวเราไปรับ อันนี้เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะทุกคน คือมันก็จะแบบโซนโซนคาเฟ่ก็จะมีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ดูว่ามันมียังไงบ้าง มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันให้แบบให้สาวๆไปเลือกที่นั่งครับ ไป มันเป็นแบบคือมาอยู่ feel แบบบ้านต้นไม้เลยนะเฮ้ยต้องถอดรองเท้าไม่ได้ใส่ถุงเท้าอีก โอ้ย อะไรเนี่ย
เราถ่ายอยู่นะ
นี่ทุกคน
มีจากอันนั้นนะ
เมื่อกี้เราสั่งอันนี้ไปนะครับ เมนูอยู่ไหน เราสั่งชาพีชไปคือก๊อฟกินชาพีชนะครับ แล้วก็ คือมาตอนนี้คือแบบมันไม่ค่อยมีลมเลยครับจริงๆฝน เรามาหลังจากที่แบบฝนมันตกไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้แล้วเมื่อกี้คือฝนตกหนักมากแต่ไม่รู้ที่นี่ตกหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือร้อน ครับ อันนี้ก็บรรยากาศอยากให้เปิดเพลงถ้าเปิดเพลงคือแบบบรรยากาศจะดีมาก ก็จะให้เรามาเป็นแบบนี้ผมก็คือถ้าเสร็จแล้วก็มันก็จะดังถูกป่ะแล้วเราก็ลงไปเอานะครับ นี่กำลังลงไป คือก็ไม่ใส่รองเท้าแล้วตอนนี้คือขี้เกียจนี่คือแบบเดินลงมาเลยครับทุกคน นี่ผมได้อาหารแล้วนะครับ นี่คือสั่งเป็นชาเขียวมัทฉะไปแล้วก็ชาพีแล้วก็โกโก้ แล้วทำไมชื่อว่า Daynin ครับผม
มันเป็นคำที่พูดเร็วๆแปลว่าดินนะครับ
อ๋อดิน
ใช่เริ่มจากการปั้นเซรามิกครับผม
อ๋อ อ๋อที่นี่คือแบบปั้นเซรามิกเหรอครับ
ใช่ครับ
ตรงไหนครับผม ตรงนี้เหรอที่เป็นแบบซุ้มเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเขาจะชื่ออะไรครับ
ชื่อมุกค่ะ
ชื่อเป็นเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ
ครับผมเปิดมานานยังครับ
เปิดมาประมาณเจ็ดเดือนค่ะ
เหรอแต่แบบเห็นแบบคนรีวิวเยอะมากเลยครับผมก็เลยแบบตามมา
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ แล้วก็ Daynin ก็คือมาจากดินอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะมาจากคำว่าดินค่ะ
อ๋อ
แล้วเรามาแยกคำเป็น
แล้วก็
Daynin เนี่ย
อ๋อ มีแบบมีมีการคิดวิเคราะห์นะครับผม ก็คือแล้วเมนูถ้าสมมติแนะนำมาที่นี่คือเป็นเมนูไหนครับ
เอ่อเป็นโซดาลึกลับค่ะ
โซดาอ๋อเมื่อกี้ที่ผมจะสั่งใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเป็น
อ๋อ
signature ค่ะที่เรา
อ๋อเป็นโซดาลึกลับถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็คือต้องมากินนะครับผม
ช่วยกันคิด ใช่ใช่ค่ะ
ฝากฝากร้านให้หน่อย ให้ฝากร้านใช่ไหม
เอ่อ
ให้ฝากร้าน
ก็ฝากร้าน Daynin ด้วยนะคะอยู่ที่อำเภอพานค่ะ
ครับ ครับผม
ก็มีอาหารเอ้ย
เอ้ยมีอาหาร
โทษโทษค่ะมีเค้กแล้วก็มีเครื่องดื่มค่ะ
อ๋ออาหารหมายถึงจะมาเร็วๆนี้
ค่ะ
ครับผมจริงๆแบบเพื่อน
ในอนาคตในอนาคต
อ๋อ เพื่อนเพื่อนว่าจะมากินข้าวอยู่ยังไม่ได้กินข้าวกัน
ขอโทษทีค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับผมขอบคุณนะคร
ค่ะค่ะขอบัคุณค่ะ
บ บ๊ายบาย ได้ได้อาหารแล้วนะครับไม่ใช่อาหารได้เครื่องดื่มครับผมอันนี้คือสั่งเป็นนี่ครับผมชาเขียวกับนี่ครับผมไป ที่ชอบความแบบซอกแซกอะคือมันแบบเวลาเราเดินคือแบบเหมือนก็คือเป็นบ้านต้นไม้ใช่ไหมทุกคน มันก็จะ feel แบบนี้แหละครับ เฮ้ยครับอ๋อได้ครับ พนักงานเสิร์ฟใช่ไหม ส้มกาแฟส้มเป็นอย่างไรอ๋อชาพีช ของก๊อฟใช่ นี่ผมได้มาแล้วนะครับ นี่คือผมสั่งชาพีชไปนะครับ คือวันนี้คือกินกาแฟไปตอนเช้าแล้วก็คือแบบ อร่อย เอออันนี้ชาเขียวนะครับ จริงๆจะสั่งแบบ ชีสเค้กโอริโอ แต่ ไม่มีตังค์ <laughs> ช่วงนี้คือต้องประหยัดก่อนนะทุกคน ถ้าใครมากินชีสเค้กโอริโอนะฝากฝากมาบอกด้วยนะว่าอร่อยไหม แต่คิดว่าน่าจะอร่อยเพราะหน้าตามันแบบดูดีมากคือหน้าตาคือหน้าตาดีนะ เพราะว่า เขาใส่ส้มนี่ด้วย ส้มแมนดาริน ไม่แน่ใจว่าน่าจะใช่ นี่นะครับทุกคนนี่คือแบบ นี่ นี่นะครับ แก้วน่าจะประมาณสิบหกออนซ์ครับ เนี่ยชาเขียว นี่เป็นชาเขียวมัทฉะนะผมก็แบบอันนี้นะครับเดี๋ยวชิมให้ ความคล้ายซาบักมันจะมีแบบ texture ของใบชาแบบมันคือมัทฉะใช่ไหมทุกคน ก็แบบเหมือนซาบัก ถ้าคือแบบถ้าไม่มีตังค์ก็ไปกินที่นี่ได้ผม ได้อยู่พี่สายคิดว่าไงกับชาเขียว มาถึงเข้าอะไรเข้าเนื้อ ไม่ไม่เข้าเนื้อ นี่ครับ มา มีความเหมือนใน Pinterest เหมือนกันนะ แบบ รูปทรงเค้กอ่ะ
จากทะเลนะคะ
คือคือแต่ชอบชอบความเป็นใบไม้เมื่อกี้คือแบบอร่อยดี นะครับ กินไหมกินไหม คุยกันไปเรื่อยๆเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากชิลมากกว่าเพราะคือเมื่อกี้คือกอล์ฟนั่งตรงมุมนู้นแต่เมื่อกี้คือตอนนี้เปลี่ยนมุมอ่ะมันจะเห็นไหมความเป็นต้นไม้อ่ะคืออันนี้คือเราอยู่บนต้นไม้เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วแล้วคือแบบต้นไม้แบบใหญ่ๆเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เออเราไปอีก นี่นะครับนี่ Daynin นะครับ
เนี่ยขายได้หนึ่ง หนึ่งอีเทเรียม
นี่
ราคาสามพัน
วันนี้ก็กลับแล้วนะครับทุกคนก็ร้าน Daynin นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมก็อยู่ที่อำเภอพานนะครับยังไงก็ คือที่ร้านบรรยากาศก็ดีนะผมดีเลยแหละ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยผมวันนี้ยังไงฝากกด subscribe ช่องด้วยนะผมแล้วกดถูกใจแฟนเพจนะครับ วันนี้เราจะไปแล้วนะครับ ผมทุกคนแล้วก็ เรามีไลฟ์ทุกวันศุกร์ผมอย่าลืมว่าผมวันนี้บ๊ายบายพระเจ้าอวยพรครับ